เคยเห็นเวลาเขาเขียนเส้นโครงสร้างโมเลกุลเป็นเส้นธรรมดา แล้วทำไมต้องมีเส้นหนาทึบ แล้วทำไมต้องมีเส้นแรงเงาแบบนี้ด้วย ความหมายมันคือแบบนี้ครับ รูปโมเลกุลในกระดาษนี้ก็คือโมเดลนี้ครับ กระดาษเนี่ยมันแบนเรียบเป็นสองมิติ หรือที่เขาเรียกว่าระนาบ แต่โมเลกุลเนี่ยครับมันเป็นสามมิติ สมมุติเอาโมเลกุลเนี้ยโยนเข้าไปในกระดาษ มันจะอยู่บนกระดาษไม่ได้ เพราะว่ามันมีส่วนที่ทิ่มออกมานอกกระดาษเห็นไหมครับว่าอะตอมสีเหลืองเนี่ยมันชี้ขึ้นมาเหนือกระดาษ ก็คือชี้เข้าหาผู้ดูหรือตัวเรา ส่วนอะตอมสีแดงเนี่ยครับมันชี้จมไปใต้กระดาษ หรือชี้ออกจากผู้ดูหรือตัวเรานี่เอง ทีนี้ถ้าเรามองกระดาษเป็นแผ่นขุ่นๆนี่นะไอ้สีเหลืองเนี่ยชี้เข้าหาตัวเราเห็นได้ชัด ก็เลยใช้เส้นทึบหนา ส่วนอะตอมสีแดงเนี่ยมันชี้จมลงไปใต้กระดาษเราจะเห็นมันจางๆ ก็เลยใช้เส้นแรงเงาหรือเส้นแดช เส้นหนาทึบเนี่ยเขาเรียกเส้นเวจส่วนอะตอมสีขาวเนี่ยมันยังคงอยู่ในระนาบเดียวกับกระดาษเห็นไหมอยู่ในระนาบแผ่นกระดาษอยู่ เราก็เลยใช้เส้นตรงธรรมดาในการสื่อความหมาย